ของโปรด นะครับ แต่แนวแซ่บๆ ครับผม โคกไก่ นะครับ เกี๊ยวทอดก็มี ว้าว อ่อมหอยถุงจักบาทครับนี่
อ่อมหอย20จ้ะ
ต้มหอยก็มีนะครับผม อันนี้หมูป่าเบิ่งแดงๆเลยครับผม ซั่วข้าวปุ้น สวัสดีครับผม มาครับ ว้าว ทีเด็ดวันนี้ครับผม ขอเทสก่อนเลย โอ้โห งามมาก ครับ เข้ากันสุดๆ ยืนยัน ยืนยัน ครับ ของแท้แซ่บจริงครับ แนะนำครับผม แคบหมูบักมี่ เพจบักมี่ FC นะครับผม ครับ สแกนได้ บักมี่ PK โอ้ ดีมากเลยครับ ต้องเจอกับก๋วยเตี๋ยวข้นๆแล้วสิครับผม โอ้ ตำซั่วก็สุดยอด ต้องแบบนี้ครับ ถึงจะสะใจ เจ๊อ้อยหน้าโรงเรียนนะครับผม กินทั้งแซ่บ สุดปิ๊ง ขาดบ่ได้ครับ ตำป่าตำซั่วผมเนี่ย เนี่ย แกะออกให้มันเข้ากับน้ำปลาแดกจักหน่อยแล้วก็ อื้อฮือ แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาล แซ่บมากครับผม อื้อฮือ น้ำปลาแดกเพิ่นแหมสุดยอดจริงครับ อื้อฮือ <chuckles> ใหญ่มาก กรอบอร่อยกินกับอะไรก็อร่อย หอมใบมะกรูด และพริกทอด สุดยอดครับผม สุดปิง อื้อฮือ สามตัวผมมีความบรรยายครับ แซ่บคัก ที่เด็ดขาดไม่ได้ ผมไก่ทอดขาดได้แล้วไข่เขานี่ ชอบมาก อื้อฮือ อื้อฮือ ว้าวมาก แห้งซึมเข้าไปนะ แคบหมูแห้งแซ่บเลยครับ น้ำปลาแดกนัวๆ สมพ่อเป็นหอมแซ่บครับผมเอกลักษณ์ เบอร์หมกพริก ลุยเลย ทั้งพริกแห้งทั้งพริกจินดาแดง พริกบ้านๆเขาเลยนี่ แต่พอแซ่บ นี่แคบหมูดีมาก แซ่บมากครับผมสดไม่กรอบ ครับ
เป็นตาแซ่บ
<laughs> แต่ตอนนี้ติดแต่นี่ครับผม ว้าว สุดยอด อาหารนี้ใหญ่เลยนะครับ ถ่ายแบบ perfect perfect ให้ดูครับผมโอ้โหเผ็ดหมูกรอบมันแซ่บเลยเดียวครับนี่ เดี๋ยวผมไปพัดใส่ขนาดเลยแล้วนี่ครับ น้ำส่วนนัวๆมา เสร็จบูดึงเบิร์ดด้วย แซ่บมาก อะไรยังมากมายมหาศาลครับ ไข่เขายังเหลือ ให้ละมุน แจ่วในน้ำตำบักหุ่งนี่ แซ่บมากครับผม สุดยอดครับ คือผมฝากอุดหนุนน้องสาวเลยครับผม กับหมูหมักมี่ เพจกับหมักมี่ FC ครับผม ขยันครับ ส่วนน้องเขาอยู่เมืองนอกกลับมาเฮ็ดเพจขายของอยู่บ้านดีใจนำครับผม ขอให้รุ่งๆครับ
มันไปดึงปลาอยู่ด้วย
แซ่บมาก
มันยากมันยากของอยู่เพราะว่า
แต่นักกินกับก๋วยเตี๋ยวเลยวันนี้
ปลากันหน่อยเอา
สุดยอดครับผม
ว่าอยู่อาจจะเป็นจอบเนี่ยไปบ่จักเป็นหัวเขาจัง ปลาบ่ถึง
นะครับผมครับ
มันนี่ตาลูกตา ไป
ดูครับผมแคบหมูกับตำบักหุ่งเลย
เราลูกเราจะ
บอกเลย เข้ากันครับ
แต่ว่าคุณตา
หมูยอดเลย
มาแม่ เข้าเขาเบา
จนน้ำของไข่เขาละลายลงทั้งแซ่บครับ ว้าว สวัสดีครับ